Cloudflare ถูกปรับ หนึ่งร้อย ล้านบาท ปมละเมิดลิขสิทธิ์มังงะ ศาลแขวงโตเกียวของญี่ปุ่นมีคำสั่งให้ Cloudflare บริษัทเทคโนโลยีที่ให้บริการด้านความปลอดภัย ความเร็วและความเสถียรของเว็บไซต์บนอินเทอร์เน็ต ชำระค่าเสียหาย ห้าร้อย ล้านเยน หรือเกือบ หนึ่งร้อย ล้านบาท ให้สำนักพิมพ์มังงะรายใหญ่ สี่ แห่งของญี่ปุ่น หลังศาลตัดสินว่าบริษัทมีส่วนช่วยให้เว็บไซต์ต่างๆ ละเมิดลิขสิทธิ์ด้วยการเผยแพร่เนื้อหาผิดกฎหมาย โจทก์ในคดีดังกล่าวซึ่งเป็นผู้ผลิตมังงะยอดนิยม เช่นวันพีซและผ่าพิภพไททัน โดยคำพิพากษาระบุว่า Cloudflare ทำสัญญาให้บริการกับหนึ่งในเว็บไซต์ผิดกฎหมายรายใหญ่ โดยให้บริการเครือข่าย ซี ดี เอ็น ที่คัดลอกข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ของเว็บไซต์ละเมิดลิขสิทธิ์ และกระจายให้ผู้ใช้จำนวนมาก อีกทั้งไม่ระงับการให้บริการแม้ได้รับการแจ้งเตือนแล้ว ด้าน Cloudflare โต้แย้งว่า ผู้ที่ส่งข้อมูลคือผู้ดำเนินการเว็บไซต์ และบริษัทไม่ทราบถึงการละเมิดดังกล่าว พร้อมระบุว่าจะทำการอุทธรณ์คำพิพากษา และเตือนว่าหากคำตัดสินนี้มีผลบังคับใช้ จะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือของอินเทอร์เน็ต